สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะดาวกับคุณเดย์ก็อยู่ที่ร้าน
เซนทรัลเวิลด์
เซนทรัลเวิลด์ร้านอะไร
ไม่พูดชื่อเขาไม่ได้
Kinokuniya ถ้าเราอ่านถูกนะ
ดูตรงนี้เรา
ปะ ไปดูอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
ดูตรงนี้ อ่า
อันนี้ก็เท่ดีนะ
กี่บาท
สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท อยู่ตรงนี้ไปก่อน <laughs> เดี๋ยว
เขาก็มีลูฟี่ด้วย
ให้แม่มีตังก่อนนะลูก มีลูฟี่ด้วย อ่ะ นี่คือโซนเล็กๆ โซนหนึ่ง
เขาก็มีกันดั้ม
ที่แบบ
ดูเขาก็มีคนแบบนี้ว้าวผมไม่ได้รู้เขาทำตัวนี้เป็น
ให้เราแบบมาดูนะทุกคน
เรารู้คนนี้หรือเปล่า
ไม่รู้แต่เขาดูทรงผมน่ารักนะ
เขามีเขาเป็นคนที่ขับ กันดั้มที่ผมชอบมากที่สุดตัวสีเหลือง
อ๋อ
<laughs>
อ๋อ เขาเป็นคนขับใช่ไหมนี่ก็เป็นคนขับหรือเปล่า
เขาอยากสู้ทุกคน เคยโอ้ยหกร้อยห้าสิบบาทเอง
อืม
เขาน่าจะกลับบ้านกับผม
อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง จำได้ว่าแบบเมื่อแบบหก หกเดือนที่แล้วก็ได้มาร้านนี้อยู่นะ
ใช่แต่เราจำได้ทำไมเราต้องเรียกมาโนน
อันนี้ราคาก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทนะ โอ้ย อันนี้มันเป็นกันดั้มเหรอเด
มันเป็นตัวเล็กๆแปลกๆผมไม่ค่อยรู้จักเลย
ไม่ใช่หรือเปล่า เป็น เอส ดี ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้จักอ่ะ ทุกคนรู้จักไหม เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูแบบ ดูแบบเร็วๆแล้วกัน เพราะว่าแบบเรามีหลายร้านมากที่จะให้ที่จะพาทุกคนไปดูนะ
ใช่ผมไม่อยากแบบ
เขาก็มีแบบเยอะจริงทุกคน
ผมไม่อยากตัดสินใจวันนี้โอ้ผมอยากเอาตัวนี้ด้วยเรา
คือเราอ่ะเอาจริงๆ ถ้าเราอยากจะได้กันดั้มอ่ะทุกคน
โอ้ระวังนะ
โอ้ขอโทษ ขอโทษครับ ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
คือถ้าเราอยากจะได้กันดั้มอ่ะ เราแนะนำให้แบบเดินหลายๆร้านก่อนเนาะ
ใช่ใช้หนึ่งวันไปดู
ถ้าอยู่แถวแถว ถ้าอยู่แบบแถวแถวเซ็นทรัลเวิลด์อย่างเนี้ย
มีตัวไหน
ก็เดินเลย
ใช่
สยาม
ในหนึ่งวันก็จะเจอห้าหกล้านได้ใช่ไหม
สยามเซ็นทรัลเวิลด์อันนี้เราอยู่ชั้นที่ห้านะ
เราก็จะทำรีวิวคนนี้นะก็ต้องรออีกนิดหน่อยดาวต้องจัด
อ่า ตัวนี้ก็มีรีวิวนะทุกคน แต่ต้องรอก่อน คุณเดย์เข้าประกอบแล้ว
อืม
เหลือแค่แบบรีวิว เอ็ม จี เอส ดี ตัวนี้
โอ้มันแพงนิดหน่อยแต่ผมอยากเอาเขา
อืม อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ พันสี่
แต่เขาเป็นตัวเก่าที่ผมอยากดู
อื ม
นี่น่าจะเก่ากว่าทุกคนที่ดู
สองพันเจ็ด สองพันเจ็ด
ดูคนดูกันดูช่องของเรานะแต่ผมชอบตัวเก่า
อืม เขาก็มีแต่ว่าก็มีแบบ โอ้ จะพูดว่าไม่เยอะก็ได้เนาะ แต่ว่ามันก็มีเยอะอยู่
ๆมันไม่เยอะมันก็มีทางโน้นด้วยนะดาวมันไป
อืม
แต่เราคิดว่ามันนิดหน่อยแต่ดูเขาก็มีตัวแข็งด้วย
ใช่ตัวที่แพงก็มีตัวแบบ
นี่ก็เป็นหกพันสองร้อย
อืม หกพันสองร้อยบาท
อ่า ถูกใจที่ผมซื้อมา
อ่ะเราจะอัปเดตให้ทุกคนดูแบบ
ถูกใจที่ผมซื้อของของผมตอนมันห้าพันละ
เร็ว
ทุกสิ่งก็ขึ้นไป
ๆอืม
แต่เขาพูดว่าใช่ไหมร้านกันดั้มอื่นเขาพูดว่าทุกสิ่งราคาขึ้นใช่ไหมต้องเขาต้องตก
ใช่ ไม่รู้ว่าแบบเพื่อนๆกำลังมองหาตัวไหนอยู่นะ แต่เราก็จะให้ทุกคนดูแบบเร็วๆ ว่ามีตัวไหนบ้าง ก็จะได้อัปเดตกัน จะได้ไม่ต้องเสียเวลามานะทุกคน นอกกับคุณเดชก็ใช้วิธีนี้แหละ คือเราก็อันนี้ห้าร้อยกว่าบาท เป็น เอช จี อาจจะกลับด้านบ้างก็ให้อภัยกันนะคะ เพราะว่า มันเยอะเกิน อืม ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ดาวกับคุณเดชก็ใช้วิธีการเดินไปทุกร้านที่แบบเราคิดว่าแบบมันมีกันดั้ม ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราแบบมาที่กรุงเทพกันใช่ไหม แล้วเราก็แบบไปสยามบ้าง เอ็ม บี เค บ้างอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้ให้ทุกคนดูก่อนเร็วๆ จะได้รู้ว่ามีตัวไหนบ้าง ว้าว อันนี้แบบเท่จัง คุณเดมีอะไรนำเสนอคะ
ดูเขาเป็นรถกันดั้ม
อ๋อ เขาเป็นรถกันดั้มน้อยเหรอ
ใช่
อืม
แล้วเขาก็ราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท
หก ก็จะเป็นหกร้อยมา
ใช่อ๋อ
รถซากุ
เขาเป็นรถกันดั้มเหรอ
นี่เป็นชากระบะมัน
อืม ก็ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีแบบสติกเกอร์ที่เป็นดวงตา ใช่ไหมเดย์ ทำไมเขาถึงมี
สำหรับ ผู้ผู้หญิงตัวนี้แหละ
เออ ทำไมเขาถึงมีแบบดวงตาแบบนี้แบบให้
เพราะคนเขาก็ชอบสิ่งที่ไม่ได้เป็นกันดั้มด้วยนะ
อืม แบบนี้ก็มีเผื่อมีคนชอบนะ อ๋อ อันนี้ก็ใช้ประกอบเองด้วย เออ ก็น่าลองนะ สามร้อยห้าสิบเอ็ดบาททุกคน ก็เป็นโมเดลแบบน่ารักน่ารักเนอะ ก็อยากให้ทุกคนดู
นี่เป็นตัวที่เพื่อน
ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นงานอะไรอ่ะ
เป็นผู้หญิงเออบางคนก็ชอบนี่เป็นตัวที่เพื่อนของผมกำลังทาสีเสร็จ
อืมเขาก็สวยนะ
เราตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เพื่อนเพื่อนเองของผมกำลังประกอบ
อืม อืม
คนเขากำลังแบบรอกันดั้มใหม่ออกมาเพราะว่ากันดั้มไม่ค่อยออกมาเยอะตอนนี้
ตอนนี้ไม่ค่อยมีออกมาใช่ไหมอันนี้อะไรอ่ะเดคล้ายๆบาบาทอสนิดหน่อย
ใช่มันเสร็จ
<laughs> ไม่รู้แต่มันดูแบบน่ารักน่ารักนะ
<laughs> ไม่รู้
เท่าไหร่อ่ะ อยากรู้
แต่มันน่าจะมีสติกเกอร์เยอะนะ
เอ่อหกร้อยหกสิบสามบาททุกคน เดี๋ยวให้ดูตัวเขาไม่เหมือนแบบเหมือนอะไรสักอย่าง
ดูตัวนี้ ตัวนี้ก็ดู ตัวนี้ก็ดูเก๋ผมคิดว่า
มังกรเหรอเรืออะไร
เขาเป็นดิจิมอน เขาก็โอ้ราคาก็แรงนะ
สองพันหก โอ้ ราคาแรงจริง
แต่เขาแต่เขาดูดี
อืม เฮ้ย อันนี้เฟียวแบบ อันอ๋ออันนี้ของ Star Wars เหรอ เออ แบบนี้ก็น่ารักดีนะ เนี่ย อย่างนี้ก็เท่ดี
อ่ะตัวนี้เป็นตัวที่ซื้อกับของของเรา
ไหน ตัวนี้เป็นตัวที่สู้กับของดาวเหรอ ที่เรากำลังจะประกอบใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม ก็
เจ็ดร้อยเก้าบาท ตัวที่ผมไม่ได้เห็นที่อื่นแบบตัวนี้นะเขามีหลายตัวถ้าอยากเอาตัวนี้ฮาคุชิกิเขามีหลายหลายตัว
ราคาน่าจะแบบสูงสูง อืม เป็นกล่องใหญ่ใช่ไหม
สองพันหกร้อยนี่ก็แบบประมาณประมาณแบบโอเคนะ
อื
มันไม่ได้แบบ
ม
เราตัวนี้ด้วยมันหายาก
อืม
แต่เขามี
อื ม โอเคก็ประมาณนี้แหละทุกคนที่ร้านเนี้ย
ใช่
ใช่ไหมมันเป็นร้านเดียวกันกับที่เรามาใช่ไหม
ใช่แล้วก็ให้เขาดูหนังสือนิดหน่อยด้วย
อ๋ออยู่ที่ชั้นห้านะทุกคนนี่มันจะอยู่แถวแถวร้านอาหาร
ชั้นห้าหรือชั้นหกนี่ มันอยู่สูงมาก
มันจะอยู่แถวแถวร้านอาหารนี่แหละ ร้านอาหารญี่ปุ่นอะทุกคน
ใช่มันอยู่กับสิ่งญี่ปุ่นละ
อืม
ชอบตัวนี้ เราจะไปดูก่อนหรือเปล่าดูเขาขับตัวนี้แหละ
ครับ อืม
โอเคไหมแล้วก็ไปเดินดูหนังสือนิดหน่อยไหม
มีอีกไหมอะหมดแล้วใช่ไหม
เขามีแบบของเล่นอื่นแต่ก็นั่นนะแต่
ก็น่าจะมีแค่โซนนี้แหละกันดั้มอ่ะให้ทุกคนดูหนึ่งแถว
รีวิว
หนึ่งแถวยาวๆนะ นอกจากนั้นเขาก็ยังมีแบบ ของเล่นอย่างอื่นให้ทุกคนได้แบบดูกัน
เดี๋ยว ดาวคิดว่ามันเท่าไหร่โอ้ยมันหนักนะ
ไม่รู้มันคืออะไร อ๋อมันเป็นตัวที่เราเห็นในตู้อันนั้นหรือเปล่า
นี่เป็นตัวที่ผมเคยเล่นในประเทศอังกฤษ
อืม
แต่ตัวนี้เราต้องทาสีมันไม่ได้มาแบบเขาไม่ได้มี
แต่ที่นี่เขาไม่ได้ขายสีขายอะไรเกี่ยวกับ ชุดของกันดั้มเลยใช่ไหม
ขายสี
อืม
ก็นั่งไปแต่หนึ่งสิ่งที่เขาขายใช่ไหม
ก็มี แปลกๆเยอะนะ เราไม่ค่อยไม่เคยเห็นอันเนี้ย เออ ก็
ไม่รู้จัก
ให้เพื่อนๆดูเอาเองแล้วกันว่าแบบ
ลืมว่าก็มีตัวนี้แล้วนะ
มีอะไรที่แบบ ชอบหรือเปล่าก็มากันนะคะ ที่เซนทรัลเวิลด์ ชั้นไหนไม่รู้ชั้นห้าชั้นหก
แล้วก็มีปิกาจูน้อยด้วยนะ
อืม
ก็น่ารัก
อืม <laughs> ก็เหมือนหน้าตาโกรธนะ
ใช่กำลังทำไฟออกจากเขาหกร้อยผมคิดว่าหกร้อยเก้าสิบบาทสำหรับปิกาจูก็น่าจะดีราคาดีนะ
ปิกาจู อืม โอเค ที่นี่น่าก็น่าจะพอแค่นี้แหละทุกคน ก็น่าจะประมาณนี้เนาะคุณเดย์ของร้านนี้
ใช่มันไม่ไม่เยอะแต่มันน่าจะมีตัวที่เราไม่เจอที่อื่นแบบ
ใช่บางทีถ้าเรา
แบบตัวนี้ตัวเก่าผมน่าจะกลับมาเอา
ถ้าเราแบบ หาไม่เจออะไรเงี้ย ก็มาดูที่นี่ได้ เพราะว่าที่นี่ก็แบบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกละกันให้เรา
ใช่ ที่จริงผมชอบเขานะ
โอเคทุกคนน่าจะจบคลิปนี้แค่นี้แหละ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวเราเจอกัน ว่าจะไปอีกหลายที่ เดี๋ยวให้ทุกคนดู โอเคสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ